กรณีของการเตือนอิหมัมที่อ่านผิด มันมีขั้นตอนไหมว่า เตือนเลยหรือว่าที่ได้ยินมาเขาบอกว่ามีการ ตบให้สัญญาณกับเวลาที่ในช่วงการอ่านผิดหรือว่าถ้าอิหมัมอ่านผิดแล้วสามารถที่จะเตือนตอนนั้นขึ้นนำให้ได้เลยหรือ
สามารถที่จะนำได้
ว่ามีคำกล่าวอะไรไหมซุบฮานัลลอฮ์อะไรอย่างเงี้ย
คืออย่างนี้สมมุติว่าเป็นการผิดในลักษณะที่เปลี่ยนอิริยาบถผิดเนี่ย
ครับ
วิธีการก็คือ การที่เรา กล่าวซุบฮานัลลอฮ์ในการเพื่อให้รู้ ว่าการกระทำนั้นมัน
เตือนเหมือนเป็นการเตือน
ถูกต้อง
ประมาณนั้น
แต่ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็ให้ตบเป็นเครื่องหมาย
ผู้หญิงคือให้ตบ
เพื่อที่จะให้รู้ว่ามัน ผิดในอิริยาบถ
ครับ
แต่ถ้าเป็น
กุรอาน
การผิดพลาดในเรื่องของการอ่าน ของเรื่องกุรอาน กรณีอย่างนี้ก็สามารถที่จะอ่าน เพื่อที่จะให้อิหมัมเนี่ยได้ยินว่าจุดที่พลาดเนี่ยหรือจุดที่มันคลาดเคลื่อนคืออะไรและจะต้องอ่านอะไร อันนี้ก็สามารถทำได้
อันนี้ไม่เสียละหมาด
ไม่เสีย มันอยู่ในการละหมาด
มันอยู่ในการละหมาด
นะครับเพราะเป็นการตัสบีฮ์
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นการอ่านกุรอาน นะครับทีนี้เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยแต่การเตือนด้วยปากว่าผิดแล้ว ยังไม่รู้ก็อย่างเงี้ยอันนี้ไม่ได้ไอ้เตือนอย่างนี้ไม่ได้เสียละหมาดเพราะนี่เป็นกะลามุนนาส
ครับ
อันเนี้ยถือว่าเป็นกะลามละ
อาจารย์อีกนิดนึง
นะครับ
การเตือนสมมติว่าเมื่อกี้มีการทำในอิริยาบถซึ่งแน่นอนมันจะไปมีผลกับเรื่องของสุญูดซาวีไม่สุญูดซาวี
ใช่ ใช่
ถ้าเลยไปแล้ว ต้องกล่าวไหมซุบฮานัลลอฮ์ต้องเตือนมาเพราะ
ไม่ต้องแล้วไม่ต้อง
มันเกินไปแล้วเพราะว่าแต่ยังไงก็ต้องไปสุญูดซาวีอยู่ดี
ถูกต้องคือ ถ้าเกิดว่าเรากล่าวแล้วอิหมัมเขายังดำเนินต่อเนี่ยมันมีสองกรณี กรณีที่หนึ่งคือเขามั่นใจว่าเขาไม่ผิด
ครับ อันนี้อันหนึ่ง
เขามั่นใจว่าเขาไม่ผิดส่วนคุณจะกล่าวแต่เราเนี่ยรู้ว่าผิดแต่บางทีอิหมัมเขาก็ไม่รู้ตัวว่าเขาผิดไง
ประเด็นหนึ่ง
เขาก็ทำตามเข้าไป ซึ่งกรณีอย่างนี้มันจะไปสรุปตอนที่เสร็จแล้วเราค่อยมาเตือนค่อยมาบอกว่ามันผิดนะ เข้าใจไหมครับแต่ถ้าเราเตือนไปแล้วอิหมัมเขาหยุด แล้วเขาก็กลับมาทำ ก็ถือว่า เป็นการเตือนที่อะไร เขาได้รับรู้ว่าสิ่งที่ผิดนั้นมันคืออะไร
ครับ
แต่ถ้าเราเตือนไปแล้วเนี่ยแล้วเขายังทำต่อเนี่ยก็แปลว่าเขามั่นใจแล้วแหละ ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันไม่ผิด นะครับหลังจากนั้นเราค่อยมาเตือน หลังจากนั้นเมื่อสลามเสร็จบอกอิหมัมยังไม่ได้ทำอย่างนี้นะ แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเราค่อยๆว่ากัน
ครับ
นะครับ
ขนาดคุยกันแล้วอิหม่ามเมื่อกี้เนี่ย สุญูด3 รอบนะ อ้าวเหรอ เมื่อกี้สุญูด3 รอบนะถามจนมั่นใจก็กลับไปสุญูดซาวี
ถูกต้องสามารถทำได้ก็ไม่ใช่เหมือนในกรณีที่นบีละหมาด4
ก็ถือว่าใช้ได้เลย
และ 2แล้ว
ครับ
ซอฮาบะห์เตือนนบีก็ไปทำต่อ
ครับอัลฮัมดุลิลลาห์นะครับ